บันทึกนี้อ้างอิงจากบุคคลและเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ เรียบเรียงรายละเอียดบางส่วนเพิ่มเติม เพื่อให้เป็นเรื่องเล่าที่เข้าใจง่ายค่ะ เมื่อเสียงปืนสลุดส่งเสด็จรัชกาลที่ 6 สิ้นสุดลง บรรยากาศในพระราชอาณาจักรไม่ได้เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเพียงอย่างเดียว แต่กลับถูกฉาบไว้ด้วยความอึดอัด ระคนหวาดระแวง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 7 เสด็จขึ้นครองราชย์ท่ามกลางซากปรักหักพังทางการเมืองและการคลัง ที่พระเชษฐาทิ้งไว้ให้เป็นของต่างหน้า ภารกิจของพระองค์จึงไม่ใช่การเสวยสุขบนราชบัลลังก์ แต่คือการเป็นพนักงานทำความสะอาดที่ต้องล้างมลทินและรอยร้าวที่ลึกถึงแก่น สิ่งที่ปรากฏชัดต่อเบื้องพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว คือราชบัลลังก์ที่ตั้งอยู่บนกองหนี้และกำแพงแห่งความขัดแย้ง พระองค์ทรงต้องกลายเป็นกษัตริย์ผู้เก็บกวาดในยามที่พายุเศรษฐกิจโลกกำลังตั้งเค้า ในยุครัชกาลที่ 6 อำนาจของเจ้าพระยารามราฆพ หรือหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญ และเจ้าพระยาสุจริตธำรง หรือหม่อมหลวงโป๊พึ่งบุญ นั้นเปรียบเสมือนกำแพงเหล็กที่กั้นระหว่างกษัตริย์กับพระญาติ ทันทีที่เปลี่ยนแผ่นดิน รัชกาลที่ 7 ทรงตัดสินใจใช้ไม้แข็งอย่างที่ไม่เคยมีใครคาดคิด ทรงมีพระบรมราชโองการให้เจ้าพระยารามราฆพพ้นจากตำแหน่งสมุหราชองครักษ์ และต้องย้ายออกจากพระราชวังในทันที การจัดการกับกลุ่มนายในไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มีบันทึกว่าเหล่าบริวารของตระกูลพึ่งบุญยังคงมีอิทธิพลในฝ่ายใน และคอยปล่อยข่าวโคมลอย ทำลายชื่อเสียงของพระองค์ และสมเด็จพระนางเจ้าบำราญสิริสวัสดิ์ ต่อมาคือพระนางเจ้ารำไพพรรณี ทำให้บรรยากาศในพระราชวังพญาไทและพระบรมมหาราชวังในช่วงต้นรัชกาลเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจกัน หนี้สินที่รัชกาลที่ 6 ทรงทิ้งไว้นั้น สูงชันยิ่งกว่าภูเขา ข้อมูลเชิงลึกระบุว่า พระคลังข้างที่มีสถานะติดลบอย่างรุนแรง เนื่องจากการทุ่มงบประมาณไปกับสิ่งที่พระญาติมองว่าไร้สาระ บ้านนรสิงห์และบ้านบรรทมสินธุ์ที่สร้างขึ้นอย่างวิจิตรบรรจงด้วยสถาปัตยกรรมแบบนีโอเรอเนสซองส์ โดยสถาปนิกชาวอิตาลีนั้นกลายเป็นชนักติดหลังชิ้นใหญ่ รัชกาลที่ 7 ทรงต้องเผชิญกับใบแจ้งหนี้ค่าวัสดุก่อสร้าง หินอ่อน และเครื่องเรือนนำเข้าจากยุโรปที่รัชกาลก่อนยังผ่อนจ่ายไม่หมด มีเจ้าหนี้ที่เป็นบริษัทต่างชาติส่งจดหมายมาทวงเงินถึงห้องที่ประทับ รัชกาลที่ 7 ทรงต้องแก้ปัญหาด้วยการรัดเข็มขัดครั้งประวัติศาสตร์ ทรงสั่งปิดพระราชวังหลายแห่งที่ไม่จำเป็น และทรงมีพระราชดำรัสอันน่าสลดใจแก่เหล่าขุนนางว่า ฉันต้องยอมให้คนตราหน้าว่าเป็นกษัตริย์ขี้เหนียว เพราะฉันไม่อาจปล่อยให้หนี้สินส่วนตัวของราชวงศ์กลายเป็นภาระของราษฎรได้ และเพื่อประสานรอยร้าวที่รัชกาลที่ 6 เคยมีต่อพระญาติ รัชกาลที่ 7 ทรงตัดสินใจถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อกู้คืนสถาบัน ทรงแต่งตั้งอภิรัฐมนตรีสภา ซึ่งประกอบด้วยเจ้านายชั้นผู้ใหญ่5พระองค์ พระองค์ทรงเชิญสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ผู้เป็นหัวหน้าฝ่ายทหาร และเคยถูกรัชกาลที่ 6 หวาดระแวง ให้กลับมาคุมอำนาจบริหาร การล้างความขัดแย้งด้วยวิธีนี้กลับสร้างรอยร้าวใหม่ขึ้นมาแทน เพราะประชาชนและข้าราชการรุ่นใหม่ มองว่ารัชกาลที่ 7 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้านายกลับมาครองเมือง ทำให้บทบาทของกษัตริย์ดูอ่อนแอลงภายใต้เงาของพระญาติที่ทรงอำนาจและอาวุโสกว่า วิกฤตที่บีบคั้นที่สุดในกระบวนการเช็ดล้าง คือมาตรการดุลข้าราชการ หรือการสั่งให้ออกจากราชการ เพื่อความอยู่รอดทางการคลัง ความเจ็บปวดของผู้ปฏิบัติ พระองค์ทรงต้องลงพระปรมาภิไธยในคำสั่งที่ทำให้คนนับพันต้องตกงาน ทหารและข้าราชการที่ถูกปลดต่างรวมตัวกันวิพากษ์วิจารณ์พระองค์อย่างรุนแรงว่า เก่งแต่ไล่คนออก คำตัดพ้อกลางที่ประชุมในการประชุมเสนาบดีครั้งหนึ่ง รัชกาลที่ 7 ทรงมีพระราชดำรัสด้วยความอัดอั้นพระทัยว่า การดุลคนออกไม่ใช่ความสนุกของฉันเลย แต่มันคือยาขมที่สยามต้องกินเพื่อรักษาชีวิต หากไม่ล้างบ้านให้สะอาดวันนี้ วันหน้าเราจะไม่มีบ้านให้อยู่ ความพยายามในการล้างเช็ดของรัชกาลที่ 7 นั้นมีความมุ่งหมายที่ดี แต่ทว่าพระองค์ทรงได้รับมรดกที่เน่าเสียเกินกว่าจะเยียวยาได้ทัน รอยร้าวระหว่างกลุ่มขุนนางสายเจ้านายที่พระองค์กู้คืนมา กับกลุ่มข้าราชการรุ่นใหม่ที่ถูกพระองค์ปลดออก ได้กลายเป็นเชื้อไฟที่ปะทุขึ้นในวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 คณะราษฎรนำโดยพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา ได้ใช้ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจถังแตก และความล้มเหลวในการบริหารงานของระบอบกษัตริย์ ที่สะสมมาตั้งแต่รัชกาลที่ 6 เป็นข้ออ้างหลักในการปฏิวัติ รัชกาลที่ 7 ทรงใช้เวลาเกือบตลอดรัชสมัยในการทำความสะอาดคราบมลทินและหนี้สินที่คนอื่นทิ้งไว้ ทรงต้องสู้กับทั้งความโกรธของพระญาติ ความสามหาวของนายใน และความไม่พอใจของราษฎร พระองค์ทรงเป็นบุคคลที่น่าเห็นใจที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เพราะในขณะที่ทรงพยายามล้างบ้านให้สะอาดที่สุด กลับถูกแรงระเบิดจากความเน่าเสียที่สะสมไว้ จนทำให้บ้านหลังนั้นต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพยายามอย่างสุดพระสติกำลังในการปัดกวาดบ้านที่ทรุดโทรมหลังนี้ แต่สุดท้ายพระองค์กลับทรงพบว่ากำแพงแห่งความขัดแย้งนั้นสูงเกินกว่าจะข้ามผ่านได้ การเช็ดล้างอิทธิพลของกลุ่มพวกนายในไม่ได้จบลงเพียงแค่การไล่ออกจากวัง แต่ลามไปถึงการขุดรากถอนโคนทางเศรษฐกิจของกลุ่มอำนาจเก่าที่เคยเสวยสุขบนความทุกข์ของแผ่นดิน เจ้าพระยารามราฆพ หม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญ และเจ้าพระยาสุจริตธำรง หม่อมหลวงโป๊พึ่งบุญ เคยได้รับพระราชทานที่ดินและเงินทุนในการสร้างคฤหาสน์หรูหราเกินฐานะ รัชกาลที่ 7 ทรงต้องเผชิญกับแรงกดดันทั้งจากทางฝ่ายพระญาติและฝ่ายรัฐบาลใหม่ ให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินเหล่านี้ บ้านนรสิงห์และบ้านบรรทมสินธุ์ในที่สุดคฤหาสน์ที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์ของนายในก็ถูกเปลี่ยนมือ บ้านนรสิงห์ถูกรัฐบาลซื้อต่อในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงมาก ซึ่งปัจจุบันคือทำเนียบรัฐบาล ส่วนบ้านบรรทมสินธุ์ปัจจุบันคือบ้านพิษณุโลก ก็ถูกยึดกลับมาเป็นสมบัติของรัฐเพื่อชดเชยกับหนี้สินที่รัชกาลก่อนทรงแปะโป้งไว้กับบริษัทก่อสร้างต่างชาติ มีบันทึกว่าในช่วงท้ายเจ้าพระยารามราฆพต้องใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงาและถูกจับจ้องจากกรมสรรพากรในยุคนั้นอย่างหนัก เป็นการปิดฉากยุคสมัยของมหาดเล็กผู้กุมชะตาชาติอย่างสิ้นเชิง ในวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2477 ณ พระตำหนักโนล ประเทศอังกฤษ รัชกาลที่ 7 ทรงจรดปลายปากกาเขียนจดหมายสละราชสมบัติ ซึ่งในเนื้อหาไม่ได้มีเพียงเรื่องการเมืองกับคณะราษฎร แต่ยังซ่อนนัยยะของการลาขาดจากภาระอันหนักอึ้งที่ต้องแบกมาตลอดรัชกาล ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใด โดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาด โดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของราษฎร คำว่ายกอำนาจให้คณะใดคณะหนึ่งนั้น นักประวัติศาสตร์มองว่าพระองค์ทรงเข็ดหลาบจากการที่เคยต้องอยู่ภายใต้การกดดันของทั้งกลุ่มอำนาจเก่า คือพระญาติผู้ใหญ่ในอภิรัฐมนตรีสภา และกลุ่มอำนาจใหม่ ซึ่งก็คือคณะราษฎร ทั้งสองกลุ่มพยายามบีบให้พระองค์ทำตามความต้องการของตน โดยไม่สนพระทัยเลยว่า พระองค์ทรงลำบากพระทัยในการแก้ปัญหาหนี้สินและรอยร้าวเพียงใด มีบันทึกคำสนทนาลับระหว่างรัชกาลที่ 7 กับพระสหายสนิทในช่วงที่ทรงลี้ภัยในอังกฤษ พระองค์ทรงระบายความในใจด้วยภาษาอังกฤษว่า I have been a stopgap king. I was sent to fill a hole that others made, and now that the hole is collapsing, I am buried in it. แปลความได้ว่า ฉันเป็นเพียงกษัตริย์ที่มาอุดช่องว่าง ฉันถูกส่งมาเพื่อเติมเต็มหลุมที่คนอื่นขุดไว้ และตอนนี้เมื่อหลุมนั้นกำลังถล่มลงมา ฉันกลับเป็นคนที่ถูกฝังอยู่ข้างในนั้นเอง หากรัชกาลที่ 6 ทรงโดดเดี่ยว เพราะทรงเลือกที่จะอยู่กับนายใน รัชกาลที่ 7 ก็ทรงโดดเดี่ยว เพราะทรงเลือกที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ทรงไม่ได้ก่อ เรื่องราวการเมืองไทยในช่วงรอยต่อรัชกาลที่ 6 ถึงรัชกาลที่ 7 จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการแย่งชิงอำนาจ แต่มันคือโศกนาฏกรรมของกษัตริย์สองพระองค์ พระองค์หนึ่งใช้ชีวิตในโลกแห่งความฝันและการละครจนลืมโลกของความจริง ส่วนอีกพระองค์ต้องใช้ชีวิตในโลกแห่งความจริงที่โหดร้าย เพื่อเช็ดล้างความฝันของพี่ชาย จนกระทั่งไม่มีที่ยืนในแผ่นดินเกิดของพระองค์เองในที่สุด